สวัสดีครับผมสุภาตุคาครับชุมแพขอนแก่นครับผม มีเข้าใหม่ครับเป็นนานๆทีมาครับผมเป็น เจ็ด ที่นั่งครับผมสีขาวสวยๆเลย ตัวนี้เป็นปาเจโร่ สปอร์ตครับผมปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ท็อปสุดครับ ขับ สี่ โฟร์ วิว ไมล์ สองแสนสองหมื่น ครับผมราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท ออกรถ ยี่สิบเอ็ด บาทครับผมค่างวด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญาครับผมสวยครับคันนี้รถบ้านแท้ครับผมอยากให้มาดูอยากให้มาชม ใครหา เจ็ด ที่นั่งอยู่ราคาไม่แรงครับผมไปคันนี้ออกหูออกล้านกว่าเยอะอยู่ครับผมเหลือ หกแสนเก้าหมื่น ครับผมใครสนใจ เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวครับผมไปได้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานครับผมเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้ครับผมติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า รับประกันรถสวยสภาพดีทุกคันครับผมสวัสดีครับ